พอผึ้งแล้วครับอยู่เทิงนั้นน่ะ อุ้ยกึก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  ไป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 เบิ่งกัน สวัสดีพี่น้องมาอีกแล้ว มานำผึ้ง <laughs> มื้อนี้พาคนร่วมชะตากรรมมาเพิ่มครับ
เข็ดบ่หลาบ
คนหนุ่มนี่ไปจวดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน พอบ่ ก็พาพี่น้องไปเดินป่าเลยครับออกซ้ายไปครับ ถือว่าเป็นการเดินป่านะพี่น้อง วอร์ม <laughs> วอร์มปางตาย เมื่อวานนี้เกือบตายครับหาทางลงเกือบสิบ่ได้โอ้ ถ้าเกิดว่าช้าไปกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งนี่ผม น็อกแท้พี่น้องโอ้มันฮ้อนหลายครับ ฮ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไปเดี๋ยวเรา เลาะกันไปเรื่อยๆครับ
เราจะไต่ ตัวนี้มันบ่
เมียนครับ สไตล์เดิมพี่น้อง มื้อนี้เอาคนมาเมยน้ำลายกว่าเก่า
เหาะเหาะ
มองเลยมันเปลี่ยนกับไปช่องนั้นแหละครับ
แล้วจะเหาะขึ้นมาแล้วสิ หินละครั้ง
เอาเดี๋ยวหุบอ่ะ โอ้กล้วยไม้ออกดอกแล้วไป พันบ่ม สายพันธุ์ยังนะ
กล้วยไม้รูปตูด
คักคักคัก คักคักคัก ไม่คัก เริ่มเข้าสู่ป่าดึกดำบรรพ์แล้วพี่น้อง ออกลายเก่าแล้วบัด
เจอกระป๋อมยักษ์ห้องไข่วะเนี่ย เดินไปเดินมาอาจมีไข่กระป๋อมยักษ์ ซ่อนอยู่ ปล่อยกู โอ้โหจับไม่ได้
เลาะกันมาไกลพี่น้อง พูดนะกำลังขึ้นไปแล้ว ในสุดเขาพอผึ้งแล้วอยู่เทิงนั้นน่ะ เฮ้ยกึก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  วู้ วู้ ไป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 เบิ่งกัน
มือเอาอะ
ล้มคุบล้มคาบไปเลยพี่น้อง เบิ่งเลยโอ้บรรยากาศดีนะครับ ในที่สุดเขาก็เพาะ นำหามาจนถึงวันที่2ครับ
มากินมือ ก็นี่พักแก
มีหอยสัตว์กินผลไม้พร้อม
นี่ทุกวันนะ ตัวแปลกขึ้น
น่าจะมีหลายรัง
แมนครับมีความเป็นไปได้ครับ
รู้บ่แม่นทางนี้ครับ แม่ตามเพื่อนหนีหาเนาะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งผึ้งกันเด้อพี่น้อง จัดไป สรุปแล้วโบเมนผึ้งพี่น้อง <laughs> ตาฝาด3คนเลย เฝ้าขึ้นมาเลย เป็นกิ่งไม้เลย โอ้ยชีวิตเว้ย เราก็ต้องไปต่อครับ ตอนนี้เราเลย แนว ป่าหินลงมาพื้นราบเป็นหุบ กลางป่าเด้อพี่น้อง เป็นป่าไผ่ ยังบ่เห็นผึ้งครับ ลงมานี่ไม่มีจุดส่องเลยบ่เนี่ยตาย มืดตึ๊บ ลองเดินเลาะเบิ่งก่อนครับเผื่ออยู่กับต้นไม้แถวนี้เนาะทิศทางมันก็มานี่แหละพี่น้อง ถ้าเราบ่ได้กายมันมาแล้ว โอ้เมื่อยพี่น้องน่าจะเที่ยงแล้วล่ะก็ไล่เลาะส่องกันมาเลยนะน่าจะพอจุดผึ้งขึ้นแล้วครับผมส่องอยู่นี่นะ ทั้งหน้าเนี่ยทั้งเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจะเป็นแบบใดนะครับเอาได้บ่ คัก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  ไต่หน้าผาไปหาผึ้งแล้วพี่น้อง หามื้อที่สองถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ไปบัดกลับเดี๋ยวให้ผ่านบอมแบกผมลงเขาด้วยพี่น้อง
โอเค
โอ้ย เกียร์กันลงไปเลยไป ในที่สุดเราก็พอแล้วพี่น้องผึ้งนะ พูดนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางใต้นะครับเดี๋ยวหาเหลี่ยมให้เบิ่งหมดธรรมดาครับไอ้
เวลาหลับขนอยู่เลย
น่าจะเป็นไปได้ครับ หัวน้ำเอ้ยผมเห็นหางผึ้งเขาให้เบิ่งสำที่พี่น้องได้เห็นกล้องใหญ่ซูมนี่เลยพี่น้องมันโบมีมุมนะครับไปตรงใดกับบังเบิด ใบมันหลายๆครับบ่รู้ต้นอย่างหางใหญ่อยู่ครับ ถ้าเบิ่งจากทางหลังนี่นะ ย้อยตะสะเลยล่ะครับ ต้องเป็นมืออื่นพุ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปที่เราจะขึ้นเอาผึ้งก็เป็นอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันมื้อนี้ก็มาหาผึ้งเป็นมื้อที่สองในสุดก็พอแล้วนะครับเดินป่า ก็จัดไปเดี๋ยวเราก็จะเลาะคืนไปอีกนะครับเผื่อไปพออีกจากครั้งหนึ่งฟุกอะไรอย่างที่นะครับอันนี้ก็ฟุกแล้วพี่น้องนำมามั่วๆด้วยนะบ่ได้เหม็นผ่านเหม็นหยังนะครับ อาศัยฟุกตลอดนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงเขากันไป หวังว่าจะหมานอีก คักคักคักไปพี่น้องหลังจากนี้เราก็จะหาทางลงเขากันเด้อ แต่ น่าจะ บ่ายแล้วนะครับ ขึ้นมาประมาณ9 โมง ก็โชคดีอยู่ ฟุกพอผึ้ง ไป ลงเขากันครับ ทางนั้นขุดว่านสมุนไพรกันแล้วเด้อพี่น้อง
เอาไม่เป็นไร โอ้ยรักไทยกันเลย
ผมนี่
ผมนี่บออย่างแล้ว
เยี่ยวเหนียวแล้ว โอ้ ตายครับ